ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับ เทรดแบบสันติวิธี บัวระบอดเอฟเฟกต์ forex ยินหยางนะครับ แล้วก็ YouTube เทรดแบบสันติวิธีนะครับ พบกันวันจันทร์ วันนี้เวลา ห้าทุ่มนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน จะหมดอีกเดือนแล้วอ่ะ จะหมดเดือนกันยาแล้วนะฮะ พอดีตอนแรกปกติผมมาวัน ผมจะหยุดแค่ศุกร์กับเสาร์เนาะ แล้ววันอาทิตย์ผมจะโผล่มา แต่ เมื่อวานนะฮะ อ่าฮะ ตกเก้าอี้ครับ ตกเก้าอี้เจ็บขา นะฮะ เมื่อวานตกเก้าอี้เจ็บขา ก็เลยแบบว่า เออ พักนะครับ ดูอาการนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง ก็เลยหยุดไลฟ์ไป เดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ บุก เทรดแบบสันติวิธีนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องพอร์ตนี่แหละฮะ พอร์ต เรื่องโชว์พอร์ต พอดีมัน มันจะเป็นเรื่องเล่านิดนึงนะครับ อันนี้เสียงมันยังสั่นๆนะ มันแบบบางจังหวะมันเจ็บขาอยู่นะ แต่แต่หายดีนะฮะ เริ่มดีละ เมื่อวานเนี่ยตกเก้าอี้ตัวนี้นะฮะ เนี่ยเก้าอี้ตัวเนี้ย ร่วงป๊อกเลย นะฮะ ดีที่หัวไม่ฟาดนะ สาตัดผมมาใหม่เนี่ย ดีหัวไม่ฟาดนะ เจ็บขานิดหน่อยนะฮะ อ่ะ พอดีจะมาคุยเรื่องพอร์ตนะฮะ พอดีวันศุกร์ เนาะ ผม ผมก็มีไปสังสรรค์แหละ แต่ว่ามันมีคนแบบว่าเหมือนแบบ นานๆน่ะออกไปเจอคนแบบเหมือนเทรด forex อะ คนเทรด forex อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเออ ก็รู้เนาะผมสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มันเหมือนกับมีการแบบ เหมือนคุยกันไปคุยมาแบบ แล้วก็แบบเหมือนเอาพอร์ตมาแบบมาเปิดโชว์อะกันอะ คือ ทำให้ผมแบบสะท้อนนะ แล้วผมก็รู้สึกแบบ อะไร จะมานี่ทำไม ก็ ก็เทรดได้ก็เทรดไป ก็จะแบบ จะมาแบบว่า เอ้ย วันละร้อยเปอร์เซ็นต์ วันละสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ ก็ ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่คนจะทำได้ ผมก็เลยมานั่งนึก แต่ เลยย้อนกลับมาดูตัวเอง ย้อนกลับมาดูตัวเองว่า เอ๊ะ เออพอเพจที่ผ่านมาเพจที่ผ่านมาเออเราก็มีโพสต์เหมือนกันนี่หว่านะ ผมก็เลยคิดว่าอืม ผมเลยคิดว่าคนที่เห็นน่ะ หรือคนที่เขาได้อะไรหรือเปล่า เขาได้อะไรหรือเปล่านะฮะ ถ้า ถ้าในมุมมองผมเนาะผมมองว่ามันก็ออกเป็นเชิง commercial นะฮะ แต่ผมค่อนข้างผมเจอสังคม ในการเทรด forex อะเวลาเจอคนเทรด forex จะเจอสองอย่าง คนกลุ่มแรกนะฮะคนกลุ่มแรก ที่ผมเจอนะที่ผมเจอนะ ที่พวกชอบแบบเอาพอร์ตมาโชว์หรืออะไรเงี้ยคนกลุ่มแรกนะฮะ มันยังมีคนที่กลุ่มที่แบบว่าเหมือน โชว์อะ กับไม่โชว์ นะ ตอนแรกอะในมุมมองอะผมว่าเออกลุ่มเนี้ยคือกั๊กคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าผมมองนะคือกลุ่มที่โชว์อะเขาก็จะโชว์แต่แบบว่า มันเหมือนการแสดงออกถึงเรื่องของตัวเองนะฮะ เหมือนคุยแต่เรื่องของตัวเอง ไม่มีการแบ่งปัน แต่อีกกลุ่มนะ เราไม่เคยเอาพอร์ตมาให้ดูเลยฮะ แต่ว่าเราคุยกันเรื่องการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนความรู้ ผมมองว่ากลุ่มนี้ที่ผมเจอนะอันนี้เอาส่วนตัวนะผมเจอผมกลุ่มนี้ได้ประโยชน์มากกว่า ผมเลยมองว่า ไม่ว่าคุณ คือถึงแม้คุณเทรดคุณรู้ว่าคุณเทรดอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าแบบว่าเออในเจอในสังคมอะ สิ่งแรกที่ไม่ควรควักอะ ก็คือพอร์ต พอเมื่อไหร่ที่เอาพอร์ตเปิดแบบว่าเปิด เอ็ม ที โฟร์ อย่างเงี้ยเปิด เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยบวกกำลังบวกเลยกำลังบวกเลยเปิดโชว์อย่างเงี้ย เปิดโชว์เลย มันจะกลายว่ามันจะเกิดการข่มการแข่ง การเอาชนะ ทั้งที่ว่าคุณสามารถที่จะแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความรู้ เหมือนถามคุยกันนะครับ เอ้ยเทรดช่วงนี้เป็นอะไรตลาดช่วงนี้เป็นไงบ้าง โดนไหนลากมาหรือเปล่าทองช่วงนี้เป็นอะไร ยู เอส เป็นไงแข่งไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ผมว่ากลุ่มเนี้ย work ผมเห็นชัดเจนนะ ซึ่งข้อแตกต่างนะฮะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีประสบการณ์ แต่กลุ่มนี้ไม่ค่อยมีประสบการณ์ ผมเลยมานั่งย้อน เอ้ย บางทีอะเรา เหมือนแบบเผลอ เผลอไปทำตัวเหมือนแบบ บางทีมันก็เขม่นแหละครับ บางทีมันก็หมั่นไส้ บางทีมันก็ มันกลายว่าเราควบคุมอารมณ์เราไม่ได้ ทีนี้มันมันกลายเป็นเรื่องของอารมณ์ละเรากลายเป็นเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อารมณ์ที่แบบว่า เมื่อมีคนแบบว่า มาเข้ามาในเพจ แล้วมาต้องการแบบว่า ต้องการบูลลี่เพจ ต้องการบูลลี่เรา แล้วเราเหมือนแบบ เออ ก็โชว์ให้มันดูว่าแบบว่า เออ ได้นะ แต่ถามว่า มันไม่มีประโยชน์ฮะ เพราะการโชว์แบบนี้มันเป็นการโชว์แค่แบบ snap โชว์แค่ช็อตสั้นๆ คนบางคนเราเจอ เราเจอแค่แบบช่วงเวลาเดียว เราไม่สามารถตีความได้ในการเทรดตลอดระยะยาวของเขาได้ ดังนั้นนะฮะ ก็คือ เราควร ทำตัวเป็นผู้มีประสบการณ์เนาะ คอยแลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนความรู้กัน นะ เวลาเจอผมไม่ต้องถามนะฮะว่าพอร์ตผมเท่าไหร่ ผมฝากเท่าไหร่ กำไรวันละเท่าไหร่ แต่เอาข้อข้อนี้มาแลกเปลี่ยนกันดีกว่า นะ คือจะบอกว่าจะมองว่าแบบ เอ้ย ก็ไม่ใช่ตัวจริงนี่หว่า ก็ไม่ ก็คือไม่ได้ว่าอะไรครับ ไม่เคยคิดจะว่า ไม่เคยคิดจะอะไรเลย ผมไม่แคร์ ไม่สนใจคำพูดพวกนั้นอยู่แล้ว ถามว่าบางทีมีหลุดไหม มี มีอารมณ์ หลุดไปก็มีนะฮะ แต่ถามว่า ผมจะโชว์ ผมจะอะไรก็ต่อเมื่อ เป็น คอมเมอร์เชียล ครับ เมื่อไหร่ผมจะเอาตังค์อะ ผมจะโชว์ ผมจะให้เห็น เทรดให้ดู นะฮะ แต่ถ้าเรากันเองเราอยู่สังคมในการเทรดผมมองว่า แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกันดีกว่า ที่แบบว่ามานั่งโชว์ นั่งอะไรนะภาษาวัยรุ่นอะไรนะ นั่งขิงเออนั่งขิงกันเอ้ยนี่บวกน้อยอะบวกมากอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยนี่ตอนนี้บวกอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปสนใจครับมันมันถือว่าแบบ มันฝึกมันฝึกอารมณ์เรากับตลาดเหมือนกันนะฝึกความใจเย็นฝึกความรอบคอบฝึก ฝึกอะไรฝึกแรงเร้าแรงกระตุ้นอารมณ์ จะว่าให้ทำตัวเหมือนคนตายด้านก็ก็ไม่ผิดนะแต่ถามว่าอารมณ์อ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามนุษย์ทุกคนอ่ะมันมีอารมณ์อยู่แล้วนะฮะอารมณ์อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ก็ ถือว่าผมผมมองว่าการเทรดอะเรื่องอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญมากกว่าเทคนิคใดๆทั้งสิ้น คุณจะมีเทคนิคเทรด สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อนะฮะถ้าคุณ ผมเห็นนะสังเกตนะคนที่ ได้คนที่นี่จริงๆเขาจะแบ่งปันให้เขาจะมีการแบ่งปันเขามีการแลกเปลี่ยนข้อมูล ถ้าคนเทรดได้จริงๆอะฮะเขาไม่เก็บไว้ความลับหรอกถ้าอาจารย์เก่งๆเขาไม่มีการห่วงวิชาใดๆทั้งสิ้น อันนี้ผมประสบมากับตัวประสบกับคน ที่บอกว่าตัวเองเป็น full time trader เจอกับคนที่เป็นอาจารย์สอนเทรด เจอ มาหลายรูปแบบ นะฮะ แล้ว สิ่งเหล่านี้ มันสามารถวัดได้ว่าคนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอม นะฮะ สำหรับผมเนี่ยผมก็ถือว่าผมมาแบ่งปันข้อมูลแลกเปลี่ยนนะฮะ ให้กันเฉยๆไม่ได้แบบ มีอะไร แต่ถ้ามีคอร์สมีอะไรก็เดี๋ยว ว่ากันอีกที อันนี้แค่จะมาแบบ พูดถึงเนาะว่าแบบสถานการณ์เนี่ยที่เราต้องเจอ ถ้าเราเทรด forex เราต้องเจออะไรแบบนี้แน่นะฮะ แล้วเราจะควบคุมอารมณ์ยังไงนะฮะ ตอนแรกผมก็ คือมันเหมือนแบบ มันเหมือนอารมณ์มีคนมาเร้าอะแล้วเราว่าแบบเออ เราก็จะแบบ มันอะไรนักหนาวะแต่มันก็ไม่ต่างฮะ ถ้าเราเอาตัวเราไปเกลือก เอาตัวเราไปเสมอกับพวกนั้นเราก็ไม่ต่างกันนะฮะ เราก็จะกลายเป็นไอ้บ้าโชว์พอร์ตโชว์เป็น snap โชว์เป็นช็อตช็อตไปว่าโอ้ยช่วงนี้บวกช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าระยะ ผมว่ามันเกมเนี้ยผมเคยบอกแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ มันต้องมองเกมยาวฮะ เป็นปีต่อปี ดูไปเรื่อยๆฮะ ยาวไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเริ่มใหม่ เสร็จแล้วเริ่มใหม่ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย จากเกณฑ์เดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็ขยับมาเป็นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วขยับแบบนี้เรื่อยๆ มันมีกฎ แปดสิบ ยี่สิบ อยู่ครับ คุณไม่จำเป็นต้อง มันมีกฎของการเทรด แปดสิบถึงยี่สิบ อยู่ที่เอามาประยุกต์ใช้การเทรดได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้เรื่องของกฎ แปดสิบ แปดสิบ ยี่สิบ มันคือยังไง อันนี้มันเพิ่งเริ่มวันการเทรดเนาะ ก็เลยมานั่งบ่นให้ฟังก่อน พอดีวันนี้ตลาดก็มีวูบวูบวาบเหมือนกันนะ มี ยู เอส นะ ยู เอส วันนี้ก็วูบวาบเหมือนกัน ทองก็ร่วงกระจุยนะฮะ ยู เอส ก็เลยมีแข็ง บางครั้งเหมือนไม่สัมพันธ์กัน แต่บางทีก็ยังสัมพันธ์กันอยู่ และช่วงนี้น่าจะมีอะไรมากนะฮะสำหรับ ยู เอส เพราะว่าใกล้เลือกตั้งละนะ แล้วก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับอ่ะเวลาโฆษณานะฮะ ขอฝากด้วยนะฮะ ข้างบนนะครับ Exori นะครับ โบรกเกอร์ใหม่ที่เป็น partner กับทางเรานะครับ ทางเพจของผมนะครับ เทรดแบบสันติวิธีโบรบอทเอฟเฟกนะครับ forex หยินหยาง เป็นโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ A-Book นะครับ ตอนนี้เรื่องคอนเทนต์ผมกำลังคุยกับเขาอยู่ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ จากเพจต้องการให้นำเสนอแบบไหน เพราะว่าเขามีอ่า Exori Intelligence นะครับสำหรับแนะนำการเทรดข้อมูลการเทรดนะฮะ เลยไม่อยากสอนในแนวทางขัดแย้งกับตัวโบรกเกอร์เนาะ เพราะเมื่อเราเป็น partner กันแล้วนะฮะ เราก็ต้องทำงานด้วยกันแบบ win-win เนาะ ก็ฝากด้วยนะฮะ ใครต้องการเปิดพอร์ตนะครับ ลองดูว่าโบรกเกอร์ A-Book เป็นยังไงนะฮะ ก็ใส่เส้น A นะฮะ ก็ลองสมัครได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ โอเค แล้วยังไงเดี๋ยว ค่อยๆขยับเนื้อหาให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะฮะ วันนี้วันจันทร์นะครับ สมองยังแบบปรับตัวไม่ได้นะฮะกับตลาด เดี๋ยวเฝ้าดูตลาดกันก่อนนะครับ วันนี้ แล้วยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ